เธอคือเพชรเม็ดงามที่กำลังพลิกโฉมโลกของซีรีส์เกาหลีนะครับกับนักแสดงที่มีชื่อว่าโกยุนจองครับ โกยุนจองเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ กรุงโซล ประเทศเกาหลีใต้ เส้นทางในวงการของเธอเริ่มต้นจากการเป็นนางแบบก่อนจะก้าวเข้าสู่วงการแสดงอย่างเต็มตัวนะครับ ด้วยความสามารถที่เฉิดฉายเกินวัยครับทำให้เธอสร้างผลงานที่โดดเด่น และสะกดสายตาของผู้ชมได้ตั้งแต่แรกเริ่มครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้โกยุนจองก้าวขึ้นมาเป็นดาวเด่นของวงการบันเทิงซีรีส์เกาหลีเกิดขึ้นในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ครับ กับบทบาทในซีรีส์แฟนตาซีย้อนยุคของ ที วี เอ็น อย่าง Alchemy of Souls หลังจากปรากฏตัวเพียงสั้นๆใน part หนึ่งนะครับ จากบทบาทนักฆ่าฝีมือฉกาจนักสู้แต่สามารถสร้าง Impact ให้กับผู้ชมได้อย่างมหาศาลครับ เธอก็ได้รับบทนำเต็มตัวใน part สอง ซึ่งใช้ชื่อว่า Alchemy of Souls Light and Shadow ครับ และนั่นก็กลายเป็นบทนำครั้งแรกของเธอในซีรีส์ฟอร์มยักษ์ และหลังจากกระแสความสำเร็จของ Alchemy of Souls ในปี สองพันยี่สิบสาม โกยุนจองได้รับโอกาสสำคัญอีกครั้งกับผลงานซีรีส์แอคชั่นแฟนตาซีของ Disney Plus เรื่อง Moving ครับ ซึ่งออกอากาศตั้งแต่เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน ในเรื่องนี้ครับเธอรับบทเป็นจางฮีซู หญิงสาวที่รับพลังพิเศษในการฟื้นฟูร่างกาย และความแข็งแกร่งเหนือมนุษย์จากพ่อของเธอ การแสดงอันทรงพลังของเธอทำให้เธอคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมจาก สอง เวทีใหญ่ได้แก่ Asian Content Award and Global โอ ที ที Award สองพันยี่สิบสาม นี่ไม่ใช่แค่รางวัลเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการพิสูจน์ศักยภาพของเธอว่าเธอไม่ใช่แค่ดาวรุ่ง แต่คือการตอกย้ำถึงศักยภาพของเธอในฐานะนักแสดงที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการตอนนี้ครับ และเส้นทางอาชีพของโกยุนจองครับยังคงพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เธอมี สอง โปรเจกต์สำคัญครับที่จะช่วยขยายขอบเขตความสามารถทางการแสดงของเธอให้ได้กว้างไกลขึ้น โปรเจกต์แรกของเธอนะครับก็คือ Resident Playbook ซึ่งเป็นภาคแยกของซีรีส์ระดับตำนานอย่าง Hospital Playlist หนึ่งในซีรีส์การแพทย์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของเกาหลีใต้ โดยมีกำหนดออกอากาศวันที่ สิบสอง เมษายนนี้ครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะพาผู้ชมไปติดตามชีวิตของเหล่าแพทย์ฝึกหัด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางการแพทย์ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคความเครียดและความทุ่มเทที่ไม่มีวันสิ้นสุด โปรเจกต์ที่ สอง ของเธอนะครับก็คือ Can This Love Be Translated ซึ่งเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้นะครับที่มีกำหนดเข้าฉายใน Netflix ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เหมือนกันครับ เรื่องนี้นะครับถือเป็นการเปลี่ยนแนวของโกยุนจองจากบทบาทดราม่าเข้มข้นมาสู่บทบาทที่เน้นความโรแมนติกและอารมณ์ขัน ซึ่งเป็นความท้าทายใหม่ที่เธอเองก็ยอมรับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ทั้งสองโปรเจกต์นี้ครับมันเป็นก้าวสำคัญของโกยุนจองในการแสดงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น Resident Playbook จะทดสอบความสามารถของเธอในแนวดราม่าทางการแพทย์ ส่วน Can This Love Be Translated จะเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ในการแสดงโรแมนติกคอมเมดี้ในขณะที่เธอกำลังเดินหน้ามุ่งสู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้โกยุนจองกำลังพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ดาวรุ่งอีกต่อไปครับ แต่เป็นนักแสดงหญิงที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาสู่แนวหน้าในอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีอย่างเต็มตัวครับ